มันไม่ได้แปลกนะครับ มีบางคนที่อาจจะแอบสงสัยว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี เขาเขาให้เล่นนอกช่องอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าบทดี แล้วก็ถ้าทั้งค่ายทั้งนักแสดงอยากจะอยากจะไปร่วมงานด้วยนะครับ พอพอบทนี้มาดูน่าสนใจมาก แล้วก็เห็นว่าเกี่ยวกับดนตรีด้วย ผมก็ชอบดนตรีมากๆ แล้วก็ได้ได้เป็น นักแสดง นำในในซีรีส์เรื่องหนึ่งก็ได้ได้ได้เรื่องย่อมาแล้วก็รับเลยอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ มันมันขึ้นอยู่กับนักแสดง มาก ๆเขาเขาก็ให้ flexibility กับกับกับนักแสดง ว่าเอ๊ะชอบบทนี้ไหมแล้วก็เรื่องเรื่องค่าตัวนู่นนี่นั่นตกลงกันดีไหมอะไรอย่างงี้ก็ก็ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อ่าโอเค
ครับครับ
ยังมีสัญญาอยู่
ยังมีสัญญาอยู่
อีกนานไหม อ่ะอ่ะเอาเอาแบบ
ก็
โทษทีที่พี่ถามยาวไปเลยพี่ขอโทษ
ไม่ไม่ fix ไม่ fix เอาแบบว่าไกลใกล้อะไรเงี้ย
เอ่ออาจจะใกล้
อ่า
ก็ได้ อาจจะใกล้ก็ได้
ใกล้
คือลุคเป็นคนที่ชอบท้าทายตัวเองอยู่แล้วมากๆนะครับ เป็นคนที่แบบว่า ถ้ามี อ่าลูกค้าอะไรหรือว่าใครจะสนใจอยากให้ลุคมาลองทำงานอะไรกันบ้าง ก็ลุคก็ลองหมด ประมาณนั้น เพราะว่าอยากจะ expand ความสามารถของตัวเอง
มองในเรื่องความเป็นนักแสดงอิสระยังไงบ้าง
อ่าจริง ๆก็ ค่อนข้าง ตื่นเต้นอ่าแล้วก็ excited ที่จะ ที่จะ explore ทุกอย่างที่ที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ในไทยหรือว่าโปรเจกต์ในต่างประเทศที่ญี่ปุ่น ใด ๆ เพราะว่าผมก็ เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจริงจังด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ในอนาคตเร็วๆนี้ก็อาจจะเล่นซีรีส์ญี่ปุ่น อาจจะมี part เล็กน้อยที่พูดญี่ปุ่นบ้างด้วย ก็ตื่นเต้นมากๆ happy มากๆ แล้วก็ excited มั่นใจที่จะมองในอนาคตอีก ใกล้ๆ
แล้วเรา
ชีวิตใกล้ๆก็ก็จะอยู่ในวงการเหมือนเดิม ก็ทำโปรเจกต์ ต่างๆที่ที่ผม
เออ
ที่ผม วางไว้นะครับ
อาจจะแบบเป็น
มีการแสดงบ้าง มีทำเพลง ก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองอยู่เรื่อยๆ